You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับ
เชิญเลยครับพี่ปุ๊
ครับก็วันนี้นะครับเราก็มีการออก report เกี่ยวกับเรื่องของ Sector Energy และก็ Petrochem นะครับ โดยเรา downgrade นะครับ Sector Energy นะครับจากเดิมที่เป็น positive view เนี่ยลงมาเป็น neutral นะครับแล้วก็ยัง maintain ตัว outlook สำหรับ Petrochemical เนี่ยเป็น negative นะครับโดยในส่วนของ Energy นะครับที่มีการ downgrade ลงมาเนี่ยหลักๆแล้วนะครับ เป็นผลมาจากการที่ว่าเรามองว่าปีหน้าเนี่ย น้ำมันเนี่ยจะเริ่ม flip กลับมาเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับในตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ โดย พอพอ น้ำมันเนี่ยเปลี่ยนขากลับข้างมาเป็นขาลงเนี่ยนะครับในแง่ของหุ้นพลังงานเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบ โดยตรงอยู่แล้วนะครับก็เลยมีการ tone down ในแง่ของ ความ bullish ในในในเกี่ยวข้องกับหุ้นน้ำมันลงนะครับ key หลักๆนะครับที่ assumption ที่เรามีการเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็ก็เป็นเรื่องของ ตัว assumption ราคาน้ำมันนะครับที่เดิมเนี่ยเราคิดว่ามันจะขึ้นในปีหน้านะครับตอนนี้เนี่ยเราเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับตลอดช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับก็คือว่า ตัวสต็อกน้ำมันของโลกเนี่ยหรือว่าที่เรามอนิเตอร์ไอตัว โอ อี ซี ดี Oil Inventory เนี่ยจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปเอ้ยจะยังปรับตัวลดลงต่อไปนะครับจนถึงปลายปีนี้แล้วก็ไป bottom เนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับซึ่ง imply ได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังอยู่ในทิศขึ้น แต่ว่า Major Agency ต่างๆเนี่ยมีการ forecast นะครับว่าตั้งแต่เดือน มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยสต็อกน้ำมันเนี่ยนะครับ โอ อี ซี ดี เนี่ยจะเริ่มปรับเป็นขาขึ้นนะครับยาวๆเลยไปจนถึงเดือน พฤศจิกายนปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะเริ่มอ่อนตัวตามสต็อก โอ อี ซี ดี ด้วยกันนะครับตามกันไปนะครับ ถ้าเรามาดูในแง่ของ detail นะครับ Demand Supply เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Demand Supply Demand เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับปีนี้เนี่ยลดลง จาก ห้าจุดหก ล้านบาร์เรลเนี่ยลงมาเหลือ ห้าจุดห้า ล้านบาร์เรลนะครับการเติบโตก็ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักการปรับลงเล็กน้อยเนี่ยเป็นผลของ Delta Variant แล้วก็ forecast ของปีหน้าเนี่ยก็ range อยู่ในระหว่าง สามจุดสอง ล้านบาร์เรลจนถึง สามจุดหก ล้านบาร์เรลค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาร์เรลไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ แต่ตัวที่เปลี่ยนแปลงเยอะๆนะครับก็คือ non OPEC supply แล้วก็แล้วก็ OPEC supply นะครับโดยในแง่ของตัว non OPEC supply เนี่ยมีการปรับเพิ่มนะครับจาก ศูนย์จุดเจ็ด ล้านบาร์เรลที่จะเพิ่มเนี่ยนะครับใน revision ก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่ง ล้านบาร์เรล ต่อวันนะครับใน revision ล่าสุดนะครับแล้ว forecast ว่าปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มอีก สาม ล้าน นะครับ
อืม
เนี่ยเอาเอาแค่นี้ถ้าดูง่ายๆเนี่ยนะครับ ตัวตัว demand เนี่ยก็ถูก offset โดย non OPEC เกือบหมดแล้วนะครับ demand ที่โตกับ
ครับ
non OPEC ที่เติบโตเนี่ยเกือบเกือบ offset กันหมดแล้วนะครับในปีหน้า แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังจะมี OPEC อีก นะครับที่มีในส่วนของการ unwind นะครับ production cut deal ของ OPEC Plus เนี่ย ซึ่งจะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาอีก สองจุดสี่ ล้าน นะครับ
อืม
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า demand growth เนี่ยมันต่ำกว่า supply ที่ growth จาก non จาก OPEC และ non OPEC นะครับตลาดน้ำมันเนี่ยก็เลยจะจะ flip นะครับจาก deficit turn มาเป็น surplus แล้วทำให้ โอ อี ซี ดี Oil Inventory เนี่ยมีการปรับตัวขึ้น นะครับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปเลย นะครับคือถ้าเราดู correlation ในภาพที่ห้านะครับของ โอ อี ซี ดี Oil Inventory กับดูไบนะครับน้ำมันดิบดูไบเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า correlation ของมันเนี่ยสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น inverse correlation เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า major agency ใหญ่ๆนะครับของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี ไอ เอ ไอ อี เอ OPEC เนี่ยทั้งหลายนะครับ forecast ว่า โอ อี ซี ดี Oil Inventory จะขึ้นในปีหน้าเนี่ยนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันควรจะ soft ลง แล้วด้วย
ครับ
correlation ครับครับ
อืม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะเผื่อพอดีเรื่องนี้มันจะเข้าใจยากนิดนึงและมี technical word เยอะนะครับก็คือเมื่อกี้ที่ปุ๊กพยายามจะอธิบายก็คือปีหน้าเนี่ยนะครับตัว demand supply ที่มันจะปรับจากในฝั่งของตัวเอ่อ deficit เนี่ยเป็น surplus เนี่ยความหมายก็คือเอ่อไอตัวตัวอ่า supply ของน้ำมันเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วมันจะมา offset กับ demand น้ำมันที่มันเข้ามามันเลย turn เป็นตัว surplus และการที่มัน turn เป็น surplus เนี่ยมันจะทำให้ราคานะครับมันมีการปรับตัวลงซึ่งการปรับตัวลงของราคาตรงนี้แล้วเราเอามาลิงก์กับ โอ อี ซี ดี Inventory เนี่ยที่คิดว่ามันจะมีการปรับตัวขึ้นด้วยเนี่ยพี่ปูก็เลยจะบอกว่าทั้งหมดนี้ blended ออกมาเนี่ยน้ำมันปีหน้ามีโอกาสลงนะนี่ผมก็เลยแชร์แชร์แชร์มุมมองเป็นภาษาไทยให้กับคุณฟังนะครับเผื่อท่านใดอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้นะครับโอเคเชิญพี่ปูต่อเลยครับ
ครับใช่ครับก็ก็ พอน้ำมันเนี่ย supply มันขึ้นมากกว่า demand นะครับมันไม่ไปไหนอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องมาโผล่ที่สต็อกน้ำมันหรือ
อืม
inventory น้ำมันนะครับ
ใช่
พอ inventory ขึ้นนะครับ มันก็หมายความว่าตลาดเนี่ยมันคลายตัวลงนะครับความตึงตัวเนี่ยมันคลายตัวลงซึ่งพอเราไปพลอตไอตัว ราคาน้ำมันดิบกับ โอ อี ซี ดี Oil Inventory ซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันดิบสต็อกน้ำมันดิบของโลกเนี่ยนะครับก็มี correlation สูงมากนะครับประมาณแบบ แปดสิบ แปดเปอร์เซ็นต์แต่เป็น inverse correlation เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันจะกลับทิศเป็นขาลงในปีหน้า
อืม
โดยถ้าเราเชื่อว่า
ครับ
correlation ตรงนี้เกิดนะครับ ในปลายปีหน้าเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะลงไปอยู่แถวๆละประมาณสักประมาณ หกสิบสอง หกสิบสาม เหรียญ นะครับในช่วงสิ้นปีนะครับซึ่งก็จะลงจากปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก สิบ เหรียญได้ นะครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่า หุ้นที่เป็น Energy เนี่ยมันอาจจะได้รับผลกระทบ นะครับถึงแม้ว่าค่า average เนี่ยมันอาจจะลงไม่เยอะนะครับก็ดูถ้าดู assumption ราคาน้ำมันของเราเนี่ยคือปีนี้เนี่ย quarter to date ปัจจุเอ่อ year to date ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยอยู่ที่เก้า หกสิบห้าแล้วนะครับเท่ากับ assumption ก่อนหน้านี้ของเราแล้ว และด้วยความที่เราคาดหวังว่าน้ำมันดิบดูไบยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องตาม โอ อี ซี ดี Oil Inventory ที่จะปรับลดลงในช่วงปลายปีนี้นะครับเราก็เลยมีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับ assumption ราคาน้ำมันมาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เหรียญ แต่อย่างไรก็ตามพอปีหน้าเนี่ยถ้าเบสบนทิศของราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลง ตัวค่าเฉลี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะเริ่มอ่อนตัวลงนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงแต่เริ่มอ่อนตัวลงและจะไปอ่อนตัวลงเยอะๆเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้าเป็นต้นไปปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่าราคาน้ำมันเนี่ยทิศมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับจากขาขึ้น
อืม
มาเป็นขาลงแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย outlook ของหรือ weighting ของ energy เนี่ยมันจะต้อง tone down ลงแล้ว นะครับอันนี้ก็คือสำหรับตัวราคาน้ำมันดิบนะครับแล้วมาสู่สำหรับตัวโรงกลั่นบ้างนะครับตัวโรงกลั่นเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมุมมอง มุมมองเดิมนะครับว่าโรงกลั่นเนี่ยจะเป็นขาขึ้นยาวๆตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป นะครับ
อา
ซึ่งซึ่งถ้าเรามาดูในแง่ของ demand supply เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า demand ปีนี้เนี่ยโตทั้ง สาม ล้านบาร์เรล supply ที่เป็นจุดกลมๆนะครับ ศูนย์จุดสี่ ล้านบาร์เรลเนี่ยหรือ สี่แสนบาร์เรลต่อวันเนี่ย นิดเดียวเองห่างตั้งเยอะแต่ทำไม จี อาร์ เอ็ม ไม่ขึ้น คือถ้ามองย้อนหลังกลับไปปี
อืม
สองพันยี่สิบ เราจะเห็นเลยว่า demand เนี่ยจากโควิดเนี่ยกระทบแรงมากก็คือหายไปเกือบ สาม ล้านบาร์เรลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดู
ครับ
next สองปีอ่ะจริงๆแล้วนะ demand มันขึ้นแค่นิดเดียวเองนะครับในขณะที่ supply เนี่ยสองปีอ่ะเพิ่มขึ้นตั้ง แปดแสนบาร์เรลต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จี อาร์ เอ็ม มันเลยยังไม่ขึ้นไงครับ มันต้องใช้เวลาในการ
อืม
clear up excess capacity ไป นะครับซึ่งเชื่อว่า excess capacity ตรงนี้เนี่ยจะ clear up หมด ในปีหน้านะครับเพราะปีหน้าเนี่ยจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ demand ยังโตสูงกว่า supply นะครับแล้ว
อืม
demand เนี่ยจะสูงกว่า supply ยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก figure ที่แปดเนี่ยมันจะ turn ออกมาเป็น figure ที่เก้านะครับก็คือแปลออกมาเป็นในรูปของ excess capacity ก็คือเอาเอาเอา supply ลบด้วย demand นั่นแหละนะครับเป็นในเชิงของ
ครับ
accumulate เราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัว surplus เนี่ย ที่สูงสุดในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะ turn เป็น equilibrium นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วจะเริ่ม deficit เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ซึ่งนั่นหมายความว่า refining refinery industry เนี่ยจะ turn เป็น up cycle เนี่ย จริงๆเลยเนี่ยก็คือเป็นเป็น good year ของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสามเป็นต้นไปที่ตลาดเริ่ม turn เป็น
อืม
deficit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเชื่อว่า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จี อาร์ เอ็ม จะเป็น up trend ขึ้นยาวๆเลยจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยก็น่าจะตอบสนองเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในแง่ของ top pick เนี่ยนะครับเราก็จะมีโรงกลั่นเข้ามาอยู่ใน top pick ของเราด้วย นะครับอันนั้นก็คือก็คือตัวโรงกลั่นนะครับ ตัวสต็อก น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยจริงๆตอนนี้เนี่ยลงมาอยู่ในในใน band ของค่าเฉลี่ยห้าปีเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์หรือว่าที่ ยู เอส และเป็นทั้งน้ำมัน แก๊สโซลีนน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันดีเซลลงมาอยู่ใน band ปกติหมดแล้วนะครับรออย่างเดียวก็คือรอให้ demand มันขึ้นแค่นั้นเองในฝั่งเอเชียนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันยังโดนกระทบด้วย Delta Variant อยู่แต่ว่าทางฝั่ง ยู เอส แล้วก็แล้วก็ยุโรปเนี่ย demand มัน pull ขึ้นแล้ว จี อาร์ เอ็ม มันเริ่มขึ้นแล้ว นะครับนั่นก็คือนั่นก็คือ ตลาดในบ้านเราที่อาจจะต้องรอ อีกสักพักหนึ่งให้ demand มันกลับมาแล้วก็ excess capacity มัน clear up นะครับ อันนั้นก็คือคือภาพของโรงกลั่น นะครับ สุดท้ายเนี่ยมาภาพของปิโตรเคมนะครับภาพของปิโตรเคมเนี่ย excess capacity เนี่ยมันยังบอกนะครับใน figure สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะครับยังบอกว่ายังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังมองว่า ปิโตรเคมนะครับยังเป็นขาลงต่อเนื่องอีก หนึ่งถึงสอง ปีเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของ spread เนี่ยก็ยังคงเป็นการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับใน down cycle รอบที่แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยทั้งปีนะครับของพวก พี อี กับ พี พี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญจนถึง สี่ร้อยหกสิบ เหรียญนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตัว พี อี เนี่ย spread นะครับยังอยู่แถวๆประมาณห้าร้อยกว่าเหรียญแล้วก็ พี พี เนี่ยก็คือเกือบๆห้าร้อยกว่าเหรียญปลายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมี room ให้ลงอยู่ นะครับรวมถึง aromatic ด้วยนะครับ aromatic ภาพก็อันเดียวกันเลย excess capacity นะครับใน figure สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยก็ชี้ไปว่าจะ peak แถวๆปี สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกัน นะครับก็จะเห็นได้เลยว่า ทุกสายผลิตภัณฑ์ของปิโตรเคมเนี่ยยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงโพลีเอสเตอร์ด้วย พี ที เอ ก็ยังลงนะครับ peak สองพันยี่สิบสาม เพียงแต่ว่า PET เนี่ยจะ flat flat นะครับออกข้างนะครับนั่นหมายความว่า ไอ วี แอล ธุรกิจเพชรยังดีต่อเนื่อง แต่ว่าตัวที่ถูกกระทบโดยจะจะเป็น พี ที เอ ซึ่งจะทำให้ Integrated เพชรกับ พี ที เอ เนี่ยมัน soft ลง นะครับของ ไอ วี แอล นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยความที่ว่ามันยังเป็นขาลงนะครับ เราก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง forecast ในเรื่องของ spread ของปิโตรเคมนะครับ ก็ยัง forecast เป็นขาลง คราวนี้ ในแง่ของ stock selection เลยนะครับ ผมอยากให้ไปที่ recommendation เลยนะครับ ในรอบนี้เนี่ย
ได้ครับ
เรามีการแบ่ง factor ที่จะกระทบในเรื่องของ stock selection เนี่ยออกเป็นสามธีมนะครับ หรือสาม factor factor แรกก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทที่จะอ่อนค่าลง นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าจากไตรมาสสองมาเนี่ยบาทหนึ่งบาทหน่อยๆแล้วนะครับ แล้วทางกสิกรเองเนี่ยก็ยังมองว่าจะอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง ไปชนณปลายปีเนี่ยสักประมาณ สามสิบสาม บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะได้รับผลกระทบนะครับจากค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยก็คือคนที่กู้เงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเยอะๆนะครับ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยจะประกอบด้วยไทยออยล์ นะครับ พี ที ที จี ซี นะครับปตท.แล้วก็บางจากนะครับ พวกนี้เนี่ย มีการกู้เงิน ยู เอส ดอลลาร์เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยออยล์นะครับที่มีการ over exposure ไปเยอะนะครับ เพราะว่าเงินกู้ของเขาเนี่ยมันมี เงินกู้ของ Project ซี เอฟ พี ด้วยนะครับ ในขณะที่ underlying หรือว่าไอตัว margin ของเขาอะณช่วงนี้เนี่ยค่าการกลั่นมันแย่นะครับ มันก็เลยทำให้ในแง่ของ ยู เอส ดอลลาร์ที่กู้มามัน over exposure ไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันจะเกิด เอฟ เอ็กซ์ loss เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับ benefit ที่ได้ในฝั่งขา revenue นะครับ ตรงนี้ก็จะไล่เรียงกันมานะครับว่า Top พี ที ที จี ซี ปตท แล้วก็บางจากนะครับ ก็จะโดนกระทบ คนที่ได้ benefit เนี่ยจะเป็นบ้านปู นะครับ เพราะว่าบ้านปูเนี่ย ใช้ accounting เนี่ยเป็น ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่ากู้เป็นบาท นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟเฟกจะกลับข้าง พอค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยจะมีกำไร เอฟ เอ็กซ์ gain นะครับ แล้วคนที่เป็น neutral impact เนี่ยก็คือจะเป็นปตทสผ เอส พี อาร์ ซี นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ย ใช้ accounting เป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็กู้เป็น ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นมันจะ match กันไป แล้วก็มีอีกตัวอีกสองตัวก็คือ โอ อาร์ กับ พี ที จี ที่ ฟังตัวตัวตัว accounting เป็นบาท แล้วก็กู้เป็นบาท เพราะฉะนั้นไม่ได้รับผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้น negative impact จะมีอยู่บน สี่ ตัวนะครับที่เป็นโรงกลั่น แล้วก็ปิโตรเคมนะครับ อันนี้คือธีมแรก
ครับ
ธีมที่สองนะครับก็คือเรื่องของราคาน้ำมันที่เมื่อกี้เราพูดไป นะครับ
ครับผม
ราคาน้ำมันเนี่ยก็ภาพชัดเจนครับราคาน้ำมันลง ปีหน้าหุ้นที่เป็น upstream แล้วก็ upstream proxy ก็จะโดนผลกระทบนะครับก็จะมีปตท.สผ. พี ที ที จี ซี แล้วก็ปตท.นะครับได้รับผลกระทบโรงกลั่นก็จะได้รับผลกระทบในเชิง stock loss นะครับแล้วก็ในในส่วนของคนที่ได้ประโยชน์ก็คือเป็นพวก downstream retail oil operator ก็คือ พี ที จี กับ โอ อาร์ ซึ่งเวลาราคาน้ำมันลงเนี่ย marketing margin มันจะกว้างขึ้นเพราะว่าปรับราคาน้ำมันหน้าปั๊มได้ช้ากว่านะครับ แล้วธีมที่สามสำหรับปีหน้าก็คือในเรื่องของการเปิดเศรษฐกิจ นะครับ
อืม
ซึ่งในแง่ของการเปิดเศรษฐกิจเนี่ยมันตรงไปตรงมานะครับหลังจากฉีดวัคซีนไปได้ ได้ herd immunity แล้ว ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติในปีหน้า demand น้ำมันก็กลับขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพวก retail oil operator ก็จะได้ก็คือ โอ อาร์ กับ พี ที จี นะครับนอกจากนี้เนี่ยพวกโรงกลั่นที่ปัจจุบันเนี่ยมีการ cut run ไปเนี่ยน่าจะ run กลับขึ้นมาได้นะครับคนที่จะ run กลับขึ้นมาได้เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นบางจากกับ ตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับแล้วก็ตัวไทยออยล์นะครับสามตัวในขณะที่พวกโรงกลั่นที่เป็นปิโตรเคมเนี่ยนะครับก็จะ run ขึ้นมาได้น้อยเพราะว่าปีนี้ไม่ค่อยได้รับผลกระทบ นะครับ พอรวมภาพสาม factor เข้าไป นะครับณปัจจุบันเนี่ย top pick ของเรานะครับ ก็เลยยังเป็นปตท.สผ.นะครับแต่ว่าเรามองว่าปตท.สผ.เนี่ยจะถือได้จนถึงแค่งบไตรมาสสามออกนะครับหรือว่าปลายปี
อืม
เป็นอย่างช้าที่สุดเพราะว่าปีหน้าราคาน้ำมันจะเริ่มลงแล้ว แต่ว่าเรายัง ไม่แนะนำให้สวิชข้ามไปที่ Retail Oil Operator เพราะว่าในไตรมาสสามงบของ Retail Oil Operator ทุกคนเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะครับ จาก Delta Variant หรือว่าการล็อกดาวน์ในบ้านเราซึ่งงบจะอ่อนแอลงไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ opportunity ของการที่งบมันออกมาแย่เนี่ยเป็นตัวสวิชละกันก็คือสวิชข้ามจากสผ.มาที่ไอ้พวก Retail Oil Operator เพื่อเล่นของธีมของราคาน้ำมันลงแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
อืม
นะครับ ในขณะที่เรามีการ เราก็สำหรับโรงกลั่นเนี่ยเราก็ยังชอบ เอส พี อาร์ ซี เหมือนเดิม นะครับเพราะเอสพี
ครับ
อาร์ ซี เนี่ยยังเป็นหนึ่งตัวที่มี ค่าการเขาเรียกอะไรค่าการกลั่นเป็นขาขึ้นแล้วก็ Refinery Utilization Rate เป็นขาขึ้น ในขณะที่ไทยออยล์เนี่ยเราถอนออกจาก
ครับ
Top Pick ก่อนแต่ยัง maintain outperform นะครับเพราะว่าเรากลัวในเรื่องของ exposure ของ เอฟ เอ็กซ์
ครับ
นะครับที่อาจจะทำให้งบในไตรมาสสามกลับมาเป็น loss อีกรอบหนึ่งเลย
อืมพี่ปูครับ
นะครับ แล้วก็
รบกวนพี่ปูแตะประเด็นนี้นิดนึงครับไหนๆพูดถึง
ครับ
เอส พี อาร์ ซี แล้วที่เราคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ถือข้ามปีหน้าไปได้ ถือข้ามปีไปได้เลยเนี่ย พี่ปูคิดว่า เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเสริมประเด็นเรื่องของ โอ เอส วี Premium ให้กับนักลงทุนฟังนิดนึงไหมครับว่าเห็นข่าวแล้วมันคืออะไร แล้วมันบวกต่อตรงไหนมากสุด แล้วทำไม เอส พี อาร์ ซี เอนจอยกับตรงนี้ครับพี่
ก็เวลาเวลา พวกพวก อี แอนด์ พี เนี่ยจะประกาศราคาขายน้ำมันเนี่ยเขาก็จะอ้างอิงกับน้ำมันดิบ
ครับ
benchmark ก็คือดูไบนะครับใน Middle East ไอ
อืม
โอ เอส พี Premium ก็คือสิ่งที่เขาจะบวกขึ้นเพิ่มขึ้นจากราคาน้ำมันดิบดูไบ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ซาอุดิอาระเบียออกมาประกาศว่าจะลด โอ เอส พี Premium ลงเนี่ยหนึ่งเหรียญจนถึงหนึ่งเหรียญสามสิบเนี่ยนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยของเขาเนี่ย relative กับดูไบเนี่ยจะถูกลง นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่ใช้น้ำมันดิบ ทางด้าน Middle East นะครับเยอะก็จะได้ประโยชน์จาก โอ เอส พี Premium ที่ลดลงเพราะว่าซาอุดิอาระเบีย
ก็คือต้นทุนลดต้นทุนถูกลง
ใช่ ต้นทุนถูกลงเพราะว่าไม่ได้ตัวตัวซาอุดิอาระเบียเนี่ยลดเฉพาะในฝั่งของเอเชียไม่ได้ลดทางฝั่งของยุโรปและก็อเมริกาเพราะว่าทางฝั่งนู้นเนี่ย
อืม
demand strong มากๆเขาก็เลยมาลดทางฝั่งเอเชียที่ demand ยังถูก impact จาก Delta variant คราวนี้เนี่ยโรงกลั่นในประเทศไทยคนไหนที่ใช้ Middle East เยอะๆเนี่ยนะครับก็ก็จะได้ประโยชน์ นะครับในขณะที่โรงกลั่นบางโรงกลั่นเนี่ยมันเขาหันไปใช้ crude ทางฝั่ง ยู เอส แล้วก็จะไม่ได้รับประโยชน์ นะครับก็จะได้รับประโยชน์น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้คนที่ใช้น้ำมันดิบ ยู เอส มากที่สุดเนี่ยก็คือเอ่อเอ่อใช้น้ำมันดิบ
เอสพีอาร์ซี
Middle East เยอะที่สุดก็คือ เอส พี อาร์ ซี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาคือ ไอ อาร์ พี ซี ใช้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไทยออยล์ใช้ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมโอเค
ก็ไล่เรียงกันไปครับ
โอเคอ่ะต่อเลยครับพี่ ก็คือเมื่อกี้พี่ตู้บอกว่าสวิชสผมาเป็น
โอเค
เอส พี อ่าสวิชสผมาเป็นอ่าฝั่ง retail อย่าง พี ที จี หรืออาจจะเป็น โอ อาร์ ในฝั่งของงบไตรมาสสามออกเสร็จปุ๊บ อันนี้คือธีมแรก ธีมที่สองเลยคือโรงกลั่นตัวหนึ่งก็คือลองดู เอส พี อาร์ ซี ไปนะครับอ่ะสาม
ใช่ครับ
สี่มีอะไรบ้างพี่
แล้วก็แล้วก็ในในประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือเรา downgrade เราเรายังคงไม่ชอบไอตัวปิโตรเคมเหมือนเดิมไม่มี top pick นะครับ แล้วก็มีการ downgrade พี ที ที จี ซี ลงนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเรามองว่า พอราคาน้ำมันเปลี่ยนทิศเนี่ยราคา เอช ดี พี อี ก็จะปรับลดลง ซึ่งธุรกิจโอเลฟินของ พี ที ที จี ซี เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากราคาโอเลฟินที่เป็นขาลงเพราะว่าต้นทุนเขาเป็นแก๊ส นอกจากนี้เนี่ยด้วยการ
ครับ
delay ของตัวโครงการเอราวัณนะครับของปตท.สผ.เนื่องจากเข้า site ไม่ได้เนี่ยจะส่งผลต่อปริมาณแก๊สนะครับ อีเทนของ พี ที ที จี ซี ทำให้ลดน้อยลงทำให้ พี ที ที จี ซี เนี่ยจะต้องสวิตช์ไปใช้แนปท่ามากขึ้นนะครับซึ่งแนปท่าเนี่ยจะให้ margin ที่น้อยกว่า ตัวแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว profitability ของปีหน้าเนี่ยก็จะ ถูก trim down ลงจาก economic ที่เปลี่ยนนะครับที่ไปใช้แนปท่าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ย ในไตรมาสสามเนี่ย ตัวงบเนี่ยก็จะถูกกระทบจาก เอฟ เอ็กซ์ นะครับค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอาจจะทำให้งบเนี่ยในไตรมาสสองที่เขาประกาศออกมาดีมากเลย สองหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยอาจจะลงไปเหลือประมาณสัก หกพัน ล้านนะครับในไตรมาสในไตรมาสสามนะครับซึ่งมันลงแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่า
ครับ
ในแง่ของ หุ้นเนี่ย ก็น่าจะถูกกระทบนะครับก็เลยมีการ downgrade ในในในรอบนี้เลยนะครับก็อันนั้นอันนี้ก็คือหลักๆของ paper นะครับอันนี้ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ก็ถ้าใครอยากจะติดตาม paper ฉบับเต็มนะครับก็สามารถติดตามได้จากทางผู้ดูแลการลงทุนของท่านนะครับประมาณยี่สิบหน้าได้นะครับลองไปขอดาวน์โหลดมาอ่านกันดูนะครับนั่นก็คือภาพรวมในระยะกลางและในระยะยาวสำหรับ sector พลังงานและก็ปิโตรเคมีนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ